หอมปากหอมคอ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่หอมปากหอมคอ ก็เป็นรายการใหม่ที่ไม่รู้ว่าจะทำกี่ EP มันแล้วแต่อารมณ์ก็คือนี่เป็น EP แรก ก่อนหน้านี้ก็จะมีหอมรับแขกใช่ไหมคะ หอมรับแขกก็จะเป็นแนวแบบสัมภาษณ์แนว dark dark หอมอยากรู้อะไรก็จะพาไปเปิดโลกใหม่ แต่ทีนี้ด้วยความที่หอมรับแขกมันเป็นเรื่องราวที่มัน dark มาก dark ขนาดไหน dark ขนาดที่ EP 7 โดนปิดไปแล้ว แต่กูสู้ยังทำอยู่หอมปากหอมคอนะคะ จะเป็นรายการที่ก็เป็นเรื่องที่หอมอยากรู้อยู่ แต่ว่ามันอาจจะแบบสบายๆ ไม่ได้ dark อะไรมาก แล้วก็เป็นอารมณ์ที่แบบให้ความบันเทิงมากขึ้น ปกติใครขึ้นรายการใหม่วาไรตี้สัมภาษณ์เนี่ยเขาจะเอาดารามาใช่ป่ะ แต่ว่าคนที่กูสนใจไม่ใช่ดารา แต่ฉันว่าเขามีอะไรดีนะ เพราะฉันตาม TikTok แล้วฉันรู้สึกว่า เฮ้ยนางเลิศหล่อนไม่ธรรมดา วันนี้พาไปพบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เปิดตัวเลยว่าฉันชอบเที่ยวบาร์โฮส ฉันชอบเด็กเอ็น ฉันทำงานเท่าไหร่ ฉันใช้เงินตรงนี้ซื้อความสุขให้กับฉัน ต้อนรับเนยหวาน สวัสดีค่ะ <laughs> ปกติเขาเรียกเธอเนยหรือเนยหวาน
<laughs> เนยหวานค่ะ
เนยหวานเหรอเนยหวานมั้งแต่พ่อแม่เรียกเลยแม่
ค่ะ เรียกมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วค่ะพี่
เนยหวานอายุเท่าไหร่แล้วอะ
ตอนนี้31ค่ะ
31แล้วก็ทำอาชีพอะไร
เป็นเจ้าของโรงงานผลิตน้ำพริกค่ะ
เอาจริงป่ะเธอทำน้ำพริกอะไรอะ
จริงเป็นพวกน้ำพริกกากหมูน้ำพริกคางกุ้งน้ำพริกนรกทำทุกอย่างเลยอะค่ะ
จากแค่ขายน้ำพริกอะจนเธอสร้างโรงงานน้ำพริกเองเลยเหรอเธอรวยมาจากน้ำพริกเลยเหรอแปลว่าน้ำพริกเธออร่อยเธอแซ่บเหรอ
ค่ะ <laughs> อร่อยดาราหลายคนก็ผลิตที่หนูนะจริงๆแล้วอะพี่ดาราหลายคนผลิตที่หนูเยอะ
รวยจากธุรกิจนี้ไหม
ใช่ค่ะก็ได้ส่วนใหญ่ได้จากที่นี่เลยก็เดือนหนึ่งก็ได้เป็นหลักล้านนะคะ
แล้วแต่งงานยัง
ยังไม่แต่งงานค่ะ
มีแฟนไหม
มีคนคุยมีคนคุย
ตกดาราแล้วมีคนคุย
มีคนคุยค่ะ
มีคุยกี่คน
<laughs> คุยหลายคนค่ะ <laughs> คุยคนเดียวไม่ได้ค่ะก็แค่คนคุยคุยหลายคนค่ะพี่
<laughs> คุยยังไงอะคุยแบบว่า feel แฟนคน
คุยก็อารมณ์แบบเหมือน feel แฟนเขามาจีบอะค่ะเราก็คุยแต่หนูเป็นคนค่อนข้างแบบอีโก้สูงแต่ก่อนอะหนูไม่มีอะหนูโดนผู้ชายเลือกไงพอหนูมีหนูก็เลือกบ้าง
พอเรามีอำนาจซื้อ
หนูก็ซื้อบ้างอะไรเงี้ย
ทำไมเธอไม่อยากมีแฟนเป็นตัวเป็นตนหรอ
ก็อยากมีแต่มันหาคนดีไม่ได้ด้วยช่วงวัยอายุของหนูถ้าหนูจะมีใครสักคนหนึ่งอะแม่งต้องมีเหมือนหนูไงถ้ามาเอาแล้วไม่มีเหมือนกันอะมากัดก้อนกลัวกินหนูไม่เอานะ
เธอพูดว่าช่วงวัยมันดูเหมือนกระทบนะ <laughs> แต่ว่าเราก็ไม่แคร์เนาะเราสวยแล้วเงินเราก็มี
ไม่เอา <laughs> ไม่แคร์สวย สวยเงินมีหาเงินเองได้ไม่แคร์พี่หอมแต่ว่าเรื่องมันเกิดจากการที่วันนั้นหนูไปเกาหลีตอนนั้นหนูไปเจอเว็บไซต์หนึ่งมันเป็นโอป้าพาเที่ยวคือแบบมึงจ้างโอป้าพาไปเที่ยวอ่ะคือหนูเป็นคนชอบเที่ยวคนเดียวหนูไม่ชอบไปเที่ยวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าขี้เกียจมานั่งแบบถามเฮ้ยมึงกินอะไรไหมหนูเที่ยวคนเดียวหนูก็เลยแบบลองเปิดแล้วหนูก็เจอเว็บไซต์นี้หนูก็เลยไปเลือกโอป้ามันมาพูด
เขาเรทราคาประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณ 2,500 ถึง 3,500
ต่ออะไรต่อชั่วโมง
ต่อชั่วโมงนะ
คือเราดีลเขามา1ชั่วโมง 2,500
ค่ะ
ภาษาที่พูดกันล่ะ
เป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อแสดงว่าเขาต้องพูดภาษาอังกฤษได้
ก็เอาตรงๆโอป้าที่ทำงานพวกนี้หนึ่งเขามีสองอย่างก็คือหนึ่งเขาไม่ได้แบบเขาไม่เหมือน host นะเขาจะอารมณ์คล้ายๆเหมือนแบบพาเที่ยวเฉยๆอะค่ะพาเที่ยวเหมือนไกด์อะค่ะ
เหมือนไกด์อะเหรอ แล้วเราจับเนื้อต้องตัวเขาได้ไหมอะ
ไกด์รอ จับได้ปกติ
feel แฟนไหม
มันก็เราก็คิดอยู่แล้วมันเหมือน feel แฟนนะพี่หนูก็พยายามใกล้ชิดที่สุดเพราะหนูจ่ายเงินไปแล้ว
จ่ายเงินไปแล้ว 2,500 วันนั้นลอง ลองให้เรานึกภาพออกหน่อยเขาพาคุณไปไหน
เอาตรงไม่ได้ไปไหนพาไปพระราชวัง
เคียงบอกกง
พาไปพระราชวังแล้วก็ไปที่ไอสวนอะไรนะพี่
ระหว่างการเดินอ่ะมันแบบเดินจับมือเราอย่างนี้ได้ไหมโอ๊บ
หนูอาจจะแบบไม่อย่างนั้นแต่หนูก็จะพยายามแบบทำอะไรหนูก็จะแบบเหมือนทำไม่เป็นอะแต่ง่อยๆกินหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบดูแลนะ
อ่า เออ เขา take care อะไรคุณบ้าง
แล้วเขาก็หิ้วของให้ตามภาษาแบบเหมือนในซีรีส์อย่างนั้นเลยนะพี่หนูจำได้เชือกรองเท้าหนูหลุดเขานั่งผูกให้หนู นั่นแหละพี่
ขึ้นมาเลยเพลงเกาหลีอ่ะ
feel นั้นแหละได้เลย เฮ้ยนี่เรามัน
happy ไหมวันนั้น
happy คือใน
1 ชั่วโมงไหมคุณใช้เวลาเขา1 ชั่วโมงหรือคุณต่อเวลา
วันนั้นในจ้างเขา2 ชั่วโมงค่ะพี่หอมคืออยากรู้ก่อนมันก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเรารู้แล้วว่ามันเหมือนมันตอบโจทย์เราดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่หอมพอกลับมาไทยทีนี้เรากลายเป็นว่าช่วงโควิดคนตกงานเยอะคนมาผลิตเยอะมากมันก็ทำให้เรางานเยอะพองานเยอะมัน
อ๋อ อืม อ๋อ
handle ทุกอย่างด้วยตัวเองอะเพราะหนูทำคนเดียวหนูไม่มีหุ้นส่วนหนูทำคนเดียวหมดเลยหนูก็ต้อง manage ทุกอย่างแล้วหนูเครียดก็ไม่รู้จะไปไหนไม่รู้จะทำอะไรก็ไปหาผู้ชายคือเพื่อนแนะนำมาก่อน
เพื่อนแนะนำเพื่อนเที่ยวอยู่ก่อนแล้วไหม
ว่า คือเพื่อนได้มาแบบเหมือนไปเฮ้ยมึงกูรู้สึกแบบกูชอบอะไรเขาบริการกูดีมากกูแบบประดุจเหมือนนางเจ้าหญิงเลยจริงเหรอวะเจ้าหญิงยังไงวะทุกวันนี้กูก็งอผู้ชายอยู่นะแล้วก็แบบมึงลองไปดูสิเนยก็ลองไปดูพอเนยไปอะไรอย่างเงี้ยเนยก็รู้สึกว่าเออว่ะหนูเลือกได้อะคนที่หนูชอบอะไรอย่างเงี้ยคือครั้งแรกที่หนูไปหนูจำได้ว่าหนูไปคนเดียวเลยพี่หอมแล้วก็
เออ อืม เธอก็กล้าเนาะไม่ชวนเพื่อนไปหน่อย
ไม่เอาแบบไม่อยากชวนไงถ้าไม่ชอบก็กลับก่อน
อ๋อ
ถ้าเผื่อเพื่อนมันชอบแบบมันก็ลังใช่ไหมนั่นแหละเราให้
Okay.
target เราวันนี้อยู่ประมาณไม่เกิน 30,000 นะแต่ไปถึงก็ใช้ไม่ถึง
ตั้งงบไว้30,000พอไปถึงจริงอ่ะมันต้องมีค่าอะไรบ้างวันนั้นวันแรกที่เข้าไปอ่ะเรียกเด็กกี่คน
อย่างแรกเลย เรียกแค่คนเดียวไม่กล้าเรียกเยอะเพราะว่ายังไม่เคย
ตรงสเปคไหมคนที่เรียก
ไม่ชิมละ ตีตีอ่ะตีตีชอบตีตีค่ะตีตีขาวๆก็จะแบบเลือกประมาณนั้นอยู่แล้ว
แล้วเขามาเขา take care อะไรไหนมั่ง
อย่างแรกเลยเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วเขาต้องยืนอยู่กับเราอยู่แล้วค่ะพี่ก็ดื่มเป็นเพื่อนเนาะในนั้นเขาก็มีดนตรีเขาก็จะนั่งคุยกันสารพัดก็คุยกันเรื่อยเปื่อยอะค่ะมัน
เขาอยู่ทั้งคืนไหม
อยู่อย่างนั้นแหละค่ะพี่เขาก็ยืนอยู่อย่างนั้นก็พอสุดท้ายแล้วก็คือแบบไปตอนนั้นก็เขาก็นั่งคุยอยู่แบบ take care เวลาหนูจะกลับเขาก็ได้แค่เดินออกมาส่งแล้วนะ
ไม่มีจับไม่มีหอมแก้มไม่มีอะไรเลย
ถ้าเวลามันเล่าเข้าปากมันมาเมามันก็นัวๆกันอยู่อย่างนั้นนะพี่เนาะก็แค่ตรงนั้นอยู่แล้วกอดเขาก็โอบเอวเราอยู่แล้วกอดเราอย่างนี้อยู่แล้วกอดคอบ้างอะไรบ้างสวมเข้าไปมึงอยากจะสวมมันก็สวมเข้าไป
อ่ะได้ อ่า เออ แล้วเรารู้สึกความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้นมันก็แบบรู้สึกว่าเออมันใช่ว่ะเออมันใช่ว่ะเออมันใช่ว่ะมันใช่ว่ะ อะไรวะเนี่ย
แล้วถ้ามันสวมก่อนเลยขนาดไม่อยากไปต่อ
ไม่อยากนะพี่หอมคืออาจารย์แค่พูดถึงวันแรกเนาะก็แบบเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากจะต่อเพราะว่าเราก็แค่รู้สึกว่าเหมือนเราอยากจะมา
อืม อ่า
enjoy เฉยๆอยากจะรู้ก่อนว่ามันเป็นยังไงตอนนั้นประสบการณ์ยังไม่เยอะไงพี่ก็ยังไม่ได้มาอะไรแต่พอมันติดใจอ่ะมันก็เข้าครั้งสองครั้งสามเนาะทีนี้ก็แบบขอเบอร์ขอไลน์ดีลออกงานนอกเลย
อืม เออ ดิวออกงานนอกคือยังไงในกฎเขามีไหมว่าร้านน่ะเด็กห้ามออกไปข้างนอก
ไม่ ไม่ไม่ห้าม ให้ไปได้เลย ก็ไปได้นะ
แล้วเราต้องจ่ายอะไรจ่ายที่ค่าตัวเด็กหรือจ่ายร้าน
ไม่จ่ายร้านจ่ายน้องค่ะเนย offer น้องอะไรอย่างเงี้ยก็แบบพี่ให้ชั่วโมงละ1,500
อ๋อ
2,000บ้าง3,000บ้างแล้วแต่
2,500เอาน้องออกไปทำอะไรได้บ้าง
ก็ไปได้สารพัดอะไปกินข้าวเป็นเพื่อนดูหนัง ซื้อของ
น้องนับชั่วโมง
ก็ให้ตามชั่วโมงเลยแบบเดี๋ยวจ้างวันนี้ตอนบ่ายโมงเนี่ยมาเจอกัน4
ไหม
โมงก็เลิกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ3 ชั่วโมงแบบเนี้ยค่ะถ้าแต่ประสบการณ์เลยเนาะก็จ้างก็คือจ่ายน้องไม่ได้จ่ายร้าน
อ๋อ
ถ้าเข้าบาร์คือจ่ายร้าน
อ๋อ
อ่ะน้องก็ต้องมีส่วนแบ่งให้ร้าน แต่มันน้อยไง เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าร้านเราจะเจอลูกค้ายังไงอะ
อ๋อเด็กก็อยากจะเข้าร้าน
เขาก็เลยก็ต้องเข้าร้านอยู่แล้ว แน่นอนพอเขาได้ลูกค้าเขาได้
อืม
contract เขาก็ดิวออกข้างนอก
หอมปากหอมคอ
วันนี้ฉันอยากจะเข้าบาร์โฮสฉันต้องมีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่
อย่างแรกเลยนะค่าเปิดโต๊ะ
เปิดโต๊ะกี่บาท
ค่าเปิดโต๊ะค่าผลไม้เนาะ
ผลไม้ไม่กินไม่อยากกินอ่ะ
ต้องเขาบังคับลง
บังคับ
ค่าลูกอม ค่าเตกิล่า
ลูกอมคุณซื้อเซเว่นได้ไหม
ไม่ได้เขาห้าม
ไม่ได้อีดอกบังคับอีกให้กูซื้ออีก
<laughs> เขาบังคับให้ซื้อพี่ต้องซื้อ วางบนโต๊ะเลยแน่ๆเสร็จนั้นน่าจะประมาณ600
อ่ะ ราคาเปิดห้องอ่ะ
มีขนมขนมเนาะขนมขบเคี้ยวหนึ่งจาน ผลไม้หนึ่งจาน
คืออะไรก็ตามที่หยิบมาให้เนี่ยทุกอย่างคือเขาคิดไว้ที่
เขาคิดอยู่แล้วเบสเซ็ตเนี่ยเปิดโต๊ะอยู่ประมาณ1,500ก่อน ยังไม่เปิดเหล้านะ นี่ยังไม่ได้เหล้า
คือ1,500แล้วนะ1,500 1,500นี่คือแดกขนมขบเคี้ยวผลไม้ลูกอมอะไรมึงแดกไปเลยเติมได้ไหมเติมแล้วคิดตังค์ไหม
<laughs> เติมไม่ได้ เติมก็เซ็ตใหม่แค่นั้น
โอเคมันก็ซื้อบรรยากาศอะเนาะอย่างนี้เนาะอ่ะ 1,500
ซื้อบรรยากาศเหมือนแบบยืมไป
เหล้านี่ต้องเปิดขวดไหมเพราะว่า
เราต้องเปิดขวดค่ะ
น้องต้องกินกับเราด้วย
เพราะน้องต้องกินกับเรา ขั้นต่ำนี่ก็คือแล้วแต่ยี่ห้อเนาะอย่างกับแบบ
เหล้าไทยอ่ะ
อย่างกับอย่างเงี้ยธรรมดาก็ 2,600แต่เขา2,600
เหล้าไทยอ่ะ เหล้าไทยเนี่ยนะ อ่ะบวกไป 2,600
2,600 ก็ฟรีมิกเซอร์ทั้งคืน
ฟรีมิกเซอร์ทั้งคืนนี่ 4,100 อันนี้คือในส่วนของการนั่งกินคนเดียวเหล้าขนมขบเคี้ยวของเราคนเดียวนะแบบอ่ะเป็นอีลำยองปุ๊บถูกใจน้องคนเนี้ย
อ่ะเรียกมาเรียก PR มาก่อน
เรียก PR
แล้วก็มีค่า PR ให้เขาอีกนะทุกโต๊ะต้องไม่ได้
กูเรียกเองได้ไหมกูเรียกเองได้ไหม ไม่ได้ผ่าน PR
PR จะส่องไฟ PR จะส่องไฟให้พี่หอมเลย
PR ต้องจ่ายค่า PR ยังไง
PR นี่ขั้นต่ำก็3 drink ค่ะ ให้เป็น drink เหมือนกัน
คนหนังงงอะค่ะว่าดื่มคืออะไร
ดื่มคือมันเหมือนเป็นทิปนั่นแหละค่ะพี่ ก็คือเป็นทิปทิปหนึ่งนี่ก็คือ370แน่ๆ
PR ก็370เหมือนกัน
ใช่เท่ากันค่ะ
ฉะนั้นถ้าเขาบอกว่า3 drink แปลว่า370คูณ 3เราต้องให้เขาอันนี้โดยมารยาทเลย
คูณ3 โดยมารยาท
เราต้องเอ่ยไหมหรือว่าเขาจะคิดกับเราในนั้นในบิล
เขาคิดอยู่แล้วเขาคิดอยู่แล้ว
อ่ะเรียก PR มาพี่อยากได้น้อง A
เขาก็จะเรียกน้องมาให้มาเขาจะดูแลโต๊ะพี่เลยอยากได้อะไรบอก PR อย่างเดียว PR จะจัดการหาให้แค่นั้นแหละแล้วก็เอาน้องมา น้องนี่ขั้นต่ำ5 drink minimum 5 drink ก็1,850พี่ไม่ต้องคูณค่ะอยู่ในหัวหมดแล้ว
<laughs> 10,000อยู่ไหม
อยู่ยังไงก็อยู่ยิ่งมีเพื่อนไปอาหารค่าเหล้าก็สบาย
อ่ะ แต่ว่าอย่างน้อยอ่ะคุณก็ต้องมีประมาณนี้แหละเพื่อจะได้เที่ยวแบบสนุกสนุกถูกไหม
ประมาณนี้ สนุกถูกค่ะ
น้องเขาอยู่อ่ะเราทำอะไรกับน้องเขาได้บ้าง
คือเขาก็จะชงเหล้าดูแลพี่นั่งคุยกอดพี่จะกอดจะนัวจะเนียจะหอมจะอะไร
พี่อยากจะจับแล้วพี่อยากจะหอมเขาได้ไหม
ก็หอมก็ทำอะไรอยากทำเลยพี่ไม่ทำเดี๋ยว host มันก็ทำพี่เองอะไรเงี้ยพี่เมานี้เมาหน่อยเดินไปห้องน้ำไม่ไหวเขาก็พาพี่ไป
พี่อยากจะมากกว่านั้นเพราะพี่เที่ยวเสร็จแล้ว
ได้พี่ก็ดิวออกไปข้างนอก
ดีลไปข้างนอกไม่เกี่ยวกับร้านแล้ว
ให้มากขึ้น
อ๋ออันนี้ก็เป็นการดีลกับน้องส่วนตัวเอง
แล้วเขาก็ไป แค่นั้นเองแล้วแต่
มันมีภาษาหรือคำศัพท์ไหมที่แบบอยากจะดีลกับน้องอ่ะ
พี่อยากไปต่อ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 
อ๋อน้องจะรู้เลย
<laughs>
พี่อยากไปต่อ เราต้องถามเขาว่าเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ไหม
ส่วนใหญ่เขารู้อยู่แล้วว่า rate ประมาณเท่าไหร่เขาก็ประมาณ20,000 up อยู่แล้วนะ
<gasps> ต่อคนเหรอ
เหมือนถ้าแบบยิ่งเป็นต่างชาติอะพาน้องไปอะก็จะเรียกได้เยอะหน่อยแต่อย่างนี้เราก็ offer น้องอะพี่ให้10,000ไปไหมเราพูดเองเลยก็ได้ไปไม่ไปก็แล้วแต่น้องตกลง
โอเค แล้ว host ส่วนใหญ่มีแต่คนไทยไหมหรือมีต่างชาติด้วย
แล้วแต่ร้านนะพี่กับที่หนูเคยไปอะบางร้านก็คนไทยล้วนแต่อย่างกับที่หนูไปบ่อยๆก็มีคนต่างชาติด้วยค่ะเกาหลีสิงคโปร์ฮ่องกงเนี่ย
การดูแล take care ต่างชาติเขาดูแลเรากับเด็กไทยอ่ะมันแตกต่างกันไหม
ดีมาก ดีหนูชอบมันนัวกว่านะพี่
ต่างชาติเหรอ
เกาหลีอะ
อ่ะ
<laughs> เกาหลีอะมันนัว
เออ บาร์โฮสเกาหลีเคยไปไหม
ไปมาแล้ว
แล้ว feeling การดูแลเขาเราเรียกเขามาเขาทำอะไรบ้าง
The best
feel แฟน
feel แฟนพี่แฟนทุกอย่างเลย
ได้ยินว่า feel แฟน
feel แฟนแฟนทุกอย่างเลยพี่แฟนทุกอย่างเลยพี่หนูจูบหนูหอมอย่างเดียวเลยพี่หนูอยู่ไทยหนูไม่ทำอ่ะพี่แต่หนูอยู่ที่นู่นหนูต้องทำอ่ะพี่หนูต้องกอบโกยให้มันมากที่สุดอ่ะพี่หนูจับหน้าหนูแบบ
เช่นอะไรบ้าง
ถูอย่างนี้เลย
เขาก็ไม่แบบขัดขืนเลยเธอ
ไม่ครับก็ได้แต่ยิ้มเพื่อนหนูก็นั่งมองอะไรเงี้ยบอกมึงพากลับไปกินบ้านเถอะเชื่อกูดิมันบอก
ถ้าสมมติพี่อยากไปเที่ยวบาร์โฮสเกาหลีพี่ต้องมีเงินเท่าไหร่
ขั้นต่ำต่อคนเนี่ย100,000 ถึง 300,000 วอน100,000 วอนก็ตกประมาณ 2,600 เนาะเอา 2,600 คูณ 3อ่ะตกประมาณเท่าไหร่อ่ะพี่หอมคำนวณ
อ่ะ 2,600 คูณ
6,700
3อ่ะตีเป็น10,000 หลวมๆ
อ่ะตีสักหมื่นนั่นแหละค่ะอันนี้แค่ค่าตัวน้องไม่ได้รวมค่าเหล้านะพี่หอมพี่
เปิดห้องแพงไหมเกาหลี
หลักหมื่นหมื่นอ่ะหนูจำไม่ได้
แต่ถ้าเราไปกับเพื่อนเราแชร์กันได้ถูกไหม
แชร์ได้ค่ะใช่ค่ะ
และถ้าเราเที่ยวขนาดนี้มัน feel แฟนเข้าใจปะพอมัน feel แฟนมันเริ่มมี story มันเริ่มมีการเขี่ยหัวกันมองตากันจูบกันจูบกันปุ๊บมันเหมือนเปิดปุ่ม on off แล้วอยากไปต่อไหม
อยากนะพี่
มี feel ไหม
<laughs>
เออ
มีหนูชวนไปแล้วก็ไปต่อกันจริงๆเขาก็ไป
ซึ่งเขาคือเกาหลีก็คือเรารู้กัน
เขาก็ไปนะ
ไม่ยาก
มันไม่ยากมันง่ายพี่คือในชวนไปแต่จริงๆอ่ะพอยของเนยในการชวนไปแค่อยากจะไปจอยต่อที่ห้องคือแค่รู้สึกว่าไม่อยากนั่งที่บาร์ไปจอยต่อที่ห้องอะไรเงี้ยคือแต่ในความหมายเขาที่เราชวนเขาไปอ่ะเขาก็คงคิดอยู่แล้วน่าจะมีเรื่องเซ็กเข้ามาถูกป่ะอาจจะแบบหนูวอนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยกู
ใช่
say yes เลยอะไรประมาณนี้แต่แบบคือพอไปถึงหนูก็ว่าเขาหายไปไหนวะเขาไปร้าน convenience store พี่หนูนึกว่าเขาไปซื้อขนมขบเคี้ยวมานั่งกินกันโผล่มาอีกทีอีห่ามากับพร้อม condom
<laughs> เอาเธอชวนเขาไงเขาก็เตรียมพร้อมไงเขาดูแลคุณลูกค้าคืนนี้
คือแบบหนูว่าเอา you ไปไหนมาบอกเอาไป convenience ซื้ออะไรอ่ะบอกเอาแล้วเขาก็ฟักขึ้นมาพี่หอมเนี่ย เนยแบบพร้อมขนาดนั้นเลยเหรออะไรเนยก็บอกไม่เป็นไรแค่แบบกินข้าวเหมือนชวนมา
นั่งด้วย
มาอยากอยู่ด้วยนานๆเพราะเห็นแล้วอะแล้วหนูชอบไงหนูชอบเขาจริงๆหนูบอกถ้าหนูกลับไปเกาหลีรอบหนูจะคอหาเขาอะไรอย่างนี้เลย
เที่ยวอย่างนี้บ่อยๆมีหลงรักเด็กไหม
ไม่หลงแต่แบบเอ็นดู
เนยเอายังไงเนยแยกกัน
ใหม่ ไม่หลงแบบมันไม่ได้เชิงว่าหนูต้องไปรักเขาแต่หนูรู้สึกว่าหนูเอ็นดูเขาแค่รู้สึกว่าเหมือนแบบยังอยากมีช่วงเวลาที่ยังอยากอยู่ใกล้กันอะไรประมาณเนี้ยเมื่อหนูรู้พอยตัวเองเพราะหนูจ้างมาไม่ได้เพื่อมากิน
Okay.
อยากมีผู้ชายที่เราชอบมาอยู่ใกล้ๆเรา
รายล้อมแค่นั้นเอง
ทุกวันนี้เรามีผู้ชายที่เราชอบจ้างมาอยู่รายล้อมเราไหม
มี
จ้างเขามาทำอะไรบ้าง
อ๋อไป business trip
business แปลว่าเธอต้องเดินทางไปต่างประเทศเรื่อง business
ใช่ไปแบบสิงคโปร์มาเลเซียอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่เขาเอาเลขาไปเธอเอาใครไป
หมอผู้ชาย
เลิศ
<laughs> เสร็จแล้วดิวเสร็จแล้ว
แล้วซื้อของผู้ชายได้ไหมเวลาช้อปปิ้งอ่ะ
ซื้อทำไมไม่ซื้อจะเหลือหรอพี่ก็ซื้อให้ตลอดแล้วแหละวันกงวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย
เธอเคยซื้ออะไรแพงที่สุดให้ผู้ชาย
ไม่ได้ซื้ออะแต่ให้เงิน
เท่าไหร่
ก็ให้จนเขาออกรถได้นะพี่
รถอะไรอ่ะมันมีรถอะไรอ่ะ
เบนซ์
Oh my god.
ไปดาวได้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่รู้หรอกว่าหนูให้ไปเยอะขนาดนั้นอะจนเขามาออกรถอะแล้วหนูถึงรู้ว่ากูให้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ประมาณนั้น <laughs> คือเนยแค่รู้สึกว่าเนยอิ่มเอมใจทุกครั้งที่เวลาเนยอยู่ใกล้คนหล่อคนรูปร่างดีแม้กระทั่งเนยให้เขาอะเนยก็ไม่ได้รู้สึกว่าเนยต้องได้กลับมานะพี่หอมคือเนยรู้สึกว่าเนยยินดีจะให้เนยไม่ได้ซีเรียสว่าเราต้องมีเซ็กกันหรือเราต้องทำอะไรกันแต่ถ้าวันหนึ่งมันต้องจบแบบนั้นอะมันก็ต้องเป็นเฉพาะคนที่เรารู้สึกว่าเราแบบชอบจริงๆประมาณนี้
ชอบจริงๆ ฉันถามเธอเธออาจจะพูดไม่หมดฉันถามผู้ชายเธอดีกว่าผู้ชายที่อ่ะวันนี้เธอเอามาวันนี้เป็นวันของเขาวันนี้วันของเขาใช่ไหมคิวเขาไปดูผู้ชายของนางวันนี้มีผู้ชายมาด้วยฉันจะถามว่าจริงๆแล้วนางเป็นยังไงดูแลกันขั้นไหนมัน
เอามาด้วยเหรอ
feel ไหนอ่ะน้องไอจ้า
หอมปากหอมคอ
ไอนี่เป็นวันนี้คิวไอที่มาวันนี้
ครับ
สเปคไหมไอนี่สเปคไหมคือตีขาวไหม
ก็สเปคค่ะ
สเปคไอรู้จักกับพี่เนยมานานยัง
ไม่นานนี้เองครับประมาณ2 อาทิตย์มั้งแต่ก็เห็นกันนานแล้วแต่ไม่เคยคุยกันไม่เคย
แกต้องเท่าไหร่
ยังไม่เคยพี่เนยยังไม่เคยเรียกเข้ามาสัมผัสใดๆ
อะไรกันใช่ ใช่
Okay.
พี่เนยเขาให้เลยเหรอมั่ง
ยังไม่เคยให้ครับแค่แบบเรียกไปก็ไปคุยแล้วก็พี่เขาให้ดื่มให้ดริงก์
ให้ดิ้งแล้วเขาเคยเรียกเราไปไหนออกข้างนอกยังไงมั่ง
ยังครับนี่เป็นวันแรก
Okay.
วันแรกวันนี้พี่เนยให้เท่าไหร่
ใช่ แล้วแต่พี่เนยเลยครับไม่ได้บังคับ
เอาเราไม่เรียกก่อนเหรอว่าพี่เนยวันนี้ผมออกมาเนี่ย1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ย
เอาเต็มใจมากับพี่เขาวันนี้
นี่เรามีร้าน
เนี่ยคำตอบอย่างเงี้ยมันเป็นให้เราเกรงใจพอสุดท้ายเราก็ต้องให้มากกว่าที่คิดเอาไว้
มา อย่างเราเคยมีแบบสูงสุดที่ลูกค้ามาเที่ยวเราให้เราอ่ะเขาให้อะไรเรา
ส่วนมากจะให้ดริงก์มากกว่าผม
สูงสุดเท่าไหร่ที่เคยได้มา
เคยได้วันหนึ่ง400
ทำไมเธอได้ฉันขนลุกเลยเนี่ยเธอได้400 ดิ้งอ่ะ
400 drink
พี่หอมให้น้องเท่าไหร่อ่ะ
ฉันจบด้วยอย่างอื่นเลยฉันไปถึงฉันบอกไปต่อกู370คูณ400คืนนั้นได้150,000เฉพาะดิ้งอ่ะร้านได้เท่าไหร่เราได้เท่าไหร่
ร้านหักประมาณ50 drink
ที่เหลือของเราหมดเลยเหรอแปลว่า320เป็นของเรากูคิดก่อนเด็กทำงานได้เยอะกว่ากูหรือเปล่า
ใช่ 120
ทำงานมากกว่าฉันในวงการอีกอะ120,000 130,000แล้วตีเป็น130,000แล้วเวลาอยู่กับลูกค้าเคยเจอลูกค้าสวยๆน่ารักน่ารักไหม
เคยเจอ
เคยเจอคนมีชื่อเสียงไปเที่ยวไหม
เคยเจอครับ
เขาเรียกเรานั่งไหม
เลขนั่งเลย
ว้าย เป็นวงการไหนคนนี้ชื่อเสียงอะเป็นดาราไหม
ไม่ถึงขนาดแบบเด็กไอดอลแบบ
เป็นเซเลบ เน็ตไอดอลเขาสวยไหม
สวยสวย
และเราชอบเขาไหม
ชอบเลย
เวลาที่เราเจอแขกที่แบบสวยที่ตรงสเปคเราเราชอบอะแล้วเขาเรียกเรานั่งอะอยู่ๆอะเรานั่งกับเขาเรามีอารมณ์ไหม
<laughs> โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้น
อยากไปต่อไหม
เราจะบอกเขาเลยเธอวันนี้เราไปต่อกันไหมถ้าเจอลูกค้าสวยๆนะ
เราถามเขาอย่างนี้เลย
ใช่
แล้ววันนั้นที่นั่งกันอะมันถึงขั้นไหนเธอดูแลเขา feel แฟนเธอจับมือกอดหอมอะไรไหม
เขาแบบก็นั่งนิ่งๆคุยกันก็มีโอบเอวบ้างจับมือมีหอมมีหอมนิดหน่อยไม่ถึงแบบรุนแรงขนาดนั้นเลย
ก็มี อายุประมาณเท่าไหร่
อายุประมาณ28 29
สมทรงเขาเป็นยังไง
ดูดีมากเลย
ผิวเป็นไง
ผิวขาวหุ่นดีหน้าสวยเลยแหละน่ารักเลย
ผิวขาว อ่ะเขียนให้พี่หน่อยว่าใครพี่จะไม่บอกใครละ มันเป็นจรรยาบรรณเราแค่อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเขากลับมาอีกไหม
เจอรอบเดียวเขาไม่มาอีกเลย
เพราะมึงแล้วล่ะไอ้ แล้วอย่างที่เราเที่ยวเราเคยเห็นดาราไปเที่ยวไหม
มีค่ะมีอยู่แล้ว แล้วก็จะเป็นกลุ่มคนที่แบบเป็นเน็ตไอดอลเนี่ยค่อนข้างเยอะ
เขาต้องปกปิดตัวเองไหมเวลาการไปเที่ยวอะไรแบบเนี้ย
แน่นอนพี่ส่วนใหญ่ก็จะ request แบบเป็นห้องเนาะ
หรอ เขาก็จะมีแบบห้อง private พอขึ้นปุ๊บเป็นห้อง private
ใช่ ใช่ค่ะ
มันก็จะจ่ายแพงกว่า
ก็ค่า service ก็จะแพงกว่าจากปกติทั่วไป100เนาะค่า service ห้องนั้นก็จะ1,000 up เด็กค่าเสิร์ฟก็1,000 up
10 เท่าหมายถึงแค่ให้เด็กเสิร์ฟอย่างเดียวนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าฉันไปฉันนั่งข้างล่างได้
นั่งที่พื้นดีกว่าไม่ต้องเสียเลย
<laughs> ฉันพกนี่เลยมันฝรั่งได้ข่าวว่าเธอพาแฟนคลับเธอไปเที่ยวบาร์โฮสแล้วเธอ
<laughs>
support จ่ายทั้งหมด
ใช่
มันเป็นแคมเปญอะไรมันเกิดอะไรขึ้น
หนูให้เขาเขียนจดหมายมา หนูก็แค่อยากให้รู้ว่าแบบความสุขแม่งคืออะไร ความสุขมันคืออะไร บนโลกนี้มันมีอยู่จริงนะเว้ยสวรรค์มันไม่ใช่มีนรกอย่างเดียวนะอะไรอย่างนี้ หนูก็เขียนมาเลย เขียนมาให้เนยดูเลยว่าทำไมอยากไปบาร์โฮส ทุกคนเขาก็ไล่ความรู้สึกเขามาให้หนูฟังไงเลย หนูอยากไปเพราะหนูอยากจะไปเลือกเขาบ้าง หนูอยากได้ผู้ชายแบบนี้แบบนี้แล้วหนูจะเอาแบบนี้ให้ได้ หนูเลือกแบบนี้หนูไม่เอาแบบโน้นอะไรอย่างเงี้ย
คนที่เขียนมาหาส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงวัยไหน
22 ขึ้นจนถึง 40
แล้วยังไงเธอคัดเลือกมากี่คน
5 คนค่ะ
5 คนพาเขาไปจ่ายค่าอะไรให้บ้าง
จะให้ทุกอย่างเลย
มีค่าอะไรบ้าง
ค่า drink น้อง ค่า PR ค่าเหล้าทุกอย่าง everything คืนนั้นคือหนูจ่ายให้หมดเลย หนู support หมด ไปเลย ไป enjoy เลือกผู้ชายที่ตัวเองอยากได้ คนไหนชอบคนไหนเลือกเลย เดี๋ยวหนูจ่ายเอง
คืนนั้นหมดไปเท่าไหร่
ประมาณ 6-7 หมื่นค่ะ
Oh my God.
ไม่เยอะ เลี้ยงผู้ชายเยอะกว่านี้
เคยนับไหมว่าเราเที่ยวแล้วหมดเงินไปเท่าไหร่เที่ยวมากี่ปีแล้ว
เกือบ3 ปีแล้วนะคะเนี่ย
เกือบ 3 ปีเนยเคยกะประมาณดูซิว่าฉันหมดไปกับสถานที่หรือเวแบบเนี้ย
พี่มันต้องเป็นหลักล้านแหละเนยว่า เพราะว่าอะไรเนยจำได้ว่าล่าสุดที่แบบ host คนเก่าที่เนยเคยไอ้นี่เนาะที่แบบก่อนหน้าที่เนยจะมา
เคยไอ้นี่คืออะไรขยายความเคยไอ้นี่เนาะอ่ะ
<laughs>
เคยดูแล
เคยที่เนยเคยคุยอะไรอย่างเงี้ยไอ้มองอะไรแบบนั้น <laughs> ไม่ต้องอิจฉาเขาเดี๋ยวเราก็ได้ <laughs> คืคือแบบเหมือนแบบประมาณว่าเขาเพิ่งเรียนจบแล้วคือน้องก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยใช่ไหมคะแต่ตอนนั้นวันเกิดเนี่ยจำได้คือเนยอะทำบัตร
ว้าย
อันเนยก็ทำแบบ separate card คือเป็นแบบ sub card ให้อีกอันนึง
เธอทำบัตรเครดิตชนิดหนึ่งที่มันจะต้องมีวงเงินมากกว่า10 ล้าน
อ่ะถูกค่ะ
แล้วเธอให้บัตรเสริมกับเขา
ให้บัตรเสริมแต่หนูก็ limit ไว้ว่าสมมติว่าเงินหนูมันประมาณ2 ล้านอะไรเงี้ยหนูก็แบบใส่ไปบัตรเนี้ย200,000พอให้เขาใช้อยากใช้อะไรใช้ไปเลยคือเดี๋ยวมาหักค่าตัวทีหลังอะไรหนูก็แย่ๆไปงั้นแหละหนูก็ไม่ได้คืนหรอกนะแต่หนูก็พูดแบบแย่ไปหนูก็อันนั้นหนูก็ให้เขาไปส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่าก็ไม่รวมไปเสร็จที่เวลาเราไปเที่ยวแบบไปต่างประเทศอะไรเงี้ยค่าเครื่องค่าห้องค่าอะไรหนูออกให้หมดอย่างเงี้ยกินข้าวทุกอย่างเลยค่ะ
ในระหว่างที่เราดูแลเขาอะเราดูแลน้องคนอื่นๆด้วยไหมหรือเราดูเป็นคนคนไป
เป็นคนๆอะแบบมันไม่ได้แบบทุกคนไงคะแล้วแต่
ท้ายนี้อยากบอกอะไรกับผู้หญิงที่อยากจะมาเวนี้บางคนรายการบอกว่าอยากมีอะไรอยากจะเตือนกูรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มันต้องเตือนนะมึง
<laughs> เตือนดีไหมไอ
มันไม่ใช่เรื่องที่มันต้องเตือนมันแบบทุกคนไม่ได้ถูกหลอกเข้าใจปะไออยากจะบอกอะไรกับคุณลูกค้าเวลามาเที่ยว
<laughs>
ก็มาเที่ยวได้มาเที่ยวได้ครับเพราะว่าร้านมันสไตล์แบบผับเลยเข้าไปก็คืออลังการมาก
เราดูแลเขายังไงให้เขารู้สึกหายเหนื่อย
เดี๋ยวจะดูแลจับมือถือแขนมีโอบอย่างนี้นิดหน่อย
เอ้ ย
อบยังไงอบยังไงโชว์หน่อย
โอบยังไง
โอบอย่างนี้
อบยังไงอยู่กับไหนทำให้เหมือนจริงเวลาอยู่กับพี่ไม่เป็นอย่างนี้
เนี่ย ทำยังไงเวลาอยู่พี่เนยทำไง
อยู่กับพี่เนยอย่างนี้เลย
มันอย่างนี้เลยเมื่อคืนนี้นะ
โอ้
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
เมื่อคืนเมานิดหน่อยก็พี่เนยเตี้ยกว่าผมนิดนึงไงผมก็ต้องกอดอย่างนี้
เนี่ยอีเนยมีเท่าไหร่ก็ขายน้ำพริกตำน้ำพริกไป อยากบอกอะไรกับสาวๆ
จริงๆมันไม่แย่อย่างที่คิดค่ะบางคนไม่เคยลองนะพี่หอมจะเกิดแบบ mindset แบบไม่ดีใช่ปะแต่พอได้มาลอง
บางคนบอกว่าไปเที่ยวเนี่ยเราจะถูกหลอกหมดเป็นล้านเลยนะ
อ่ะบางคนโดนหลอกใช่ปะแต่เราเที่ยวแบบมีสตินะพอเรามีสติทุกอย่างคือความสุขหมดเลย
มันโดนหลอกยังไงอะ
คือบางคนแบบก็อาจจะ
หลอกให้รัก
หลอกให้รักอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไม่รักปุ๊บอะความสุขล้วนๆเข้าไปก็ไม่มีหมดตัวจ้างโฮสแบบมีสติไม่มีหมดตัวหรอกไม่งั้นได้อยู่ไม่รอดมาถึงทุกวันนี้แน่นอน
มีคำเตือนอะไรที่แบบเอ้ยอย่าทำอย่างนี้เดี๋ยวหมดตัว
อย่ารัก host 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 แค่นั้นเองแค่ขอว่าอย่ารักเขาเล่นกับเขาพอมองเขาเป็นของเล่นเบื่อก็แค่โยนทิ้ง
เนี่ยเราพูดเรามองตาเขาอย่ารักเขา
อย่ารักเขา
เอ้ย
รักได้รักได้
เธอหน้าแดงนะเธอชอบเขาฉันดูออก
<laughs>